Ultraman fighting evolution rebirth อี
じゅうなな じゅうはち完全破壊計画。
พี ที่สิบสอง rerun ใหม่ครับผม ทำไมผมถึงต้องกลับมา rerun อี พี นี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนที่ผมได้เล่นไปแล้วเนี่ย ผมได้พลาดไปอยู่ สองช็อต ช็อตแรกคือผมต้องใช้อุลตร้าแมนทาโร่ร่างอุลตร้าไดนาไมต์พุ่งเข้าไปชน Chaos Roid T แล้วก็ประสานงากัน เสร็จแล้วก็จะมีการกดรัวๆกันสักนิดหน่อยนะครับผม
再生怪獣を生み出していたジェロニモ、
กับอีก
改造怪獣を作ったバルパン星人、
ช็อตหนึ่งก็คือช็อตที่ผมเล่นเป็นตัวอุลตร้าแมนและผมต้องเพลี่ยงพล้ำให้กับ
そしてカオスヘッダーの復活。
Chaos Roid U เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ซูเปอร์สเปเซียมพิชิตมันนะครับผม
その全てを陰で操っていたのは、かつて地球を手に入れようとし、ウルトラマンの手に。
ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเค มา ถีบเข้าไปก่อนชา ชาเตะสวนเข้าไป เตะสวนเข้าไปเตะสวนเข้าไป <laughs> ใส่เข่าอย่างนี้ไป อ่ะ กูใส่เข่าไปเรื่อยๆ ไม่ให้มันมีจังหวะครับผม โอเค ชาร์จไปอย่างนี้แหละ สวย และหลังจากนั้นเราก็ อุ้ย เกือบแล้ว จับมัน จับมันไอ้น้อง ด้วยอุลตร้าลิง เสร็จแล้วเราก็จะพุกหมัดเข้าไปครับผม ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปถึงแต่ละช็อตนั้นที่ผมได้พูดไปข้างต้นเนี่ย เราต้องมากำจัดเมฟิลัสแล้วก็เคออสลอยเอสซะก่อน โดดทีบ โว้โว้โว้ถอยก่อน เฮ้ย ไอ้นี่มันจะชาร์จอย่างเดียวเลยเว้ย มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อุ้ย เต็มเต็มหน้าเลย อื้อหือนึกว่ามันจะไม่ทำอะไร ถอยก่อน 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 ถอยก่อนนะไอ้น้อง ใส่เข่าเตะทีบเข้าไป อุ้ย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  เตะทีบเขาโอ้ย เกือบแล้ว โอ้โหโอ้โหไอ้น้องใจเย็น ไอ้น้องใจเย็น พี่หลบก่อน โอ้ย หลบไม่ได้ ฮุกหมัด ขอจับหน่อย คอมโบครับผม มา เฮียา เฮียา ปัง มา ควงสว่านพิฆาตชา เออ ก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ เฮ้ย ใส่เข่า ปัง อุ๊ย เจอนี่หน่อยเป็นไง เฮ้ย มันหลบได้แฮะ โว้ ผมก็หลบได้ฮะ ฮุกหมัด นี่ โอ้ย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  มุมกล้องเปลี่ยน ไม่เป็นไร ลงมานี่ สวยงาม เฮ้ย มันเจ็บแล้ว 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 อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ฮุกหมัด ถีบลงไป ชดโตมาเตะไอ้น้อง ไม่ชดละ ไปครับผม skip เลย แบบยาวๆ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้นะผม ผมเคยเล่น อี พี นี้ไว้นานแล้ว โอ้ อุลตร้าทาวเวอร์ระเบิด โดยฝีมือของเหล่า Chaos Roid และตัวแรกที่เราจะได้เจอก็คือ Chaos Roid S ครับผม โดยที่เราจะได้รับบทบาทเป็น Ultra Seven ในการกำจัด Chaos Roid S มาแล้วผม
ウルトラの国の軌道を司り、惑星をも破
มันถืออุลตร้าคี แต่ไม่เป็นไรฮะ โดยไอซ์ลักเกอร์ของเรา เราจะใช้มันปาดหน้า เฮ้ย ปาดเข้าไปสวย ทีบ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ชาเฮ้ย ไม่โดน <laughs> เฮ้ย ชา นี่แน่ เฮ้ย มาดิฮะ ปาดเข้าไปปาดลงปาดไปอีกปัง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  สวยงามแล้วถอยมาแป๊ะแปะไม่โดน หุยแป๊ะแปะโดนแล้ว แล้วก็ชาร์จนะผมลำแสงแรกของข้าลำแสงเอมิเลียมจัดไปฮะลงมาปาดเข้าฟับ และหลังจากนั้นผมก็จะถอยมาก่อนแล้วก็ปาดเข้าไปไม่โดน เฮ้ย ปาดขึ้นสวย กันก่อนเฮ้ย อีปาดขึ้น แบบนั้นแหละ เฮ้ยจับหน่อยจ้ะ มันนี่มันนี่ ยาปัง ลงมาลงมา ปาด สวยงามผมว่าเราจะเน้นไอซ์ลักเกอร์อย่างเดียวละ เข้ามาดิน้องเข้ามา เข้ามา มันไม่เข้ามาฮะมันอยู่ห่างๆเราเลย โอเคฮะ สวย เกือบแล้ว ดีงามเลิศ โอ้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 ไอ้แน่ ปาดเข้าไปเต็มๆฮะ จัดไปด้วยท่าอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ ขอคิดก่อนว่าจะใช้อะไรดีอ่า Wide Shot ดีกว่า ไอ้ทีแรกเราก็จะใช้ Eye Slugger นะแต่ว่า ผมว่าต้องใช้ Wide Shot นะผม จัดไปฮะแบบเบิ่มๆงานนี้ต้องมี <laughs> ต้องมีสปอนเซอร์เข้าละ โอ้โหมันแสบตาซะเหลือเกิน เป็นลำแสงที่แสบตาจริงๆนะ Wide Shot นะทุกคน <laughs> จัดไปเลยตัวต่อไป เราจะได้เล่นเป็นอุลตร้าแมนทาโร่ปะทะกับ Chaos ร้อยทีครับผมไอช็อตนี้แหละเราต้องกดให้ทันนะผม ถ้ากดไม่ทันในตอนที่ประสานอุลตร้าไดนาไมต์เข้าไปหามันอ่ะ บอกได้เลยว่าเราก็เละเป็นโจ๊กครับผม
ウルトラの国の平和を生み出し。
อันดับแรกยอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอเตะ ยอพุ่งแล้วโอ้โหโอ้โห นี่ทีบเตะราคาไปแล้ว โอเค ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยยาโดนแล้วแล้วก็ยอพุ่ง มาดิฮะพุ่งแล้ว เฮ้ย อุ้ยโอ้โหมันก็พุ่งแรงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยยาปัง ลงหัวเต็มๆฮะปัง ปังฟ้าวฟ้าวฟ้าวปังเรียบร้อย พุ่งละเออเด้อไม่โดนเฮ้ยพุ่งเออเชเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอพุ่งมั่งดิ ไม่พุ่งมืดตลอดเลยนี่แน่เตะตัดขา พุ่งแล้ว ชาร์จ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 พุ่งแล้วเอ้ยผมว่าผมจะไม่ใช้ท่าอะไรละผมจะใช้อุลตร้าไดนาไมต์อย่างเดียวเพราะงั้นเราก็จะแบบ เน้นระยะ อย่างนี้แล้วก็พุ่งไปอีก ไม่โดนนะ ปังเรียบร้อย จัดมาฮะ อาจจะมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อยนะเพราะงั้นเกาะไว้แน่นๆมาเลยอุลตร้าไดนาไมต์ แกก็มีเหมือนกันงั้นเหรอ ไม่เป็นไร ข้าเชื่อมั่นในพลังของข้า อุลตร้าไดนาไมต์สีส้มแรงกว่าอยู่แล้วแน่นอน จัดไปฮะอย่า อย่า อุ้ยทันพอดีครับผม มาชา นั่นแหละไอ้น้อง โอ้โห รัวนิ้วใช้ได้แล้วเนี่ย และตัวต่อมาครับผมอันนี้ก็คือ Chaos Lord U ก็จะเป็นคู่ปรับของ Ultraman นั่นแหละ
ウルトラの国を襲った黒いウルトラマン。
ถ้าเราอยากได้ช็อตพิเศษพิเศษเราต้องยอมโดนอัดครับผม
その正体はメフィラス星人がジェロニモン・バルタン星人を利用して集めた
ต้องให้ Chaos Lord U เป็นคนอัดเรา
ウル トラ兄弟の戦闘データを。
อัดเราอยู่ฝ่ายเดียวนะและเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาแบบ แล้วก็ค่อยมาปิดเกมมันตอนท้าย อู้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 ได้อยู่ถีบลงมาอุ้ย เต็มเต็มเลยฮะ มานี่ พลิกชาปัง เฮ้ยย่อ ปังอุ๊ยคอมโบพลาดโทษ โอ้ยโอ้ย ผมว่าผมจะไม่เน้นป้องกันนะผมจะ แบบว่าให้มันต่อยผมบ้างแล้วก็ผมก็จะต่อยมันบ้างคือสลับกันไปว่างั้นแหละ ไม่ทันไอ้น้องนี่นอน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 นอนนี่นอนนี่นอนนี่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 โอ้ยหลบได้ ว้าวหลบได้ก็ไม่บอกอะเราอะ โอเคใส่ไป ใส่เขา เตะสวน โว้วเตะสวน เตะสวน <laughs> ฮุกมัดชา อุ้ยอืมมันมีสองดอกทุกคน อ๋อ นี่ทีไปก่อน เตะตัดขาอ่ะแลกกันไป <laughs> กูกับมึงอ่ะแลกท่ากัน อ่ามาแล้วคอมโบของมันเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้โหย แม่งอ๋อ ดึงหน้ากูเลยโอ้แม่งกูไม่ต้องไปศัลยกรรมกับหมอแล้วมาศัลยกรรมกูเนี่ยแม่งดึงหน้าโคตรโหดเลย <laughs> โอเคฮะเยี่ยมยอด จับเหมือนเดิม ดูสิว่าแกจะหลบได้ไหม นี่นอนนอนนอนนี่นอนนี่นอนนี่นอนนอนนอนเฮ้ยคราวนี้ หลบไม่ได้อะน้อง โทษทีนะพอดีว่าพี่แม่นอะ โอเคจังหวะนี้ผมจะให้มันอัดเรา ผมจะให้มันอัดเราบ้างเพราะว่าตอนนี้คือแบบเลือดเรามัน มันเยอะครับผมและเดี๋ยวเราจะไม่ได้เพียงพล้ำเราต้องเปิดโอกาสให้มันโจมตีเราบ้าง อู้อู้ นี่แน่ ถีบไปก่อน อู้เต็มเต็มหน้ากูเลย มานี่ชึบ คอมโบหน่อยนะจ๊ะ เฮียา เฮียา เฮี ชา เรียบร้อยฮะ ปิ้ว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 ผมว่าเราต้องชาร์จบ้าง สี่สิบวิสุดท้ายมึงอัดกูเลย เออนั่นแหละสวยผมอยากได้ช็อตสวยๆไงเพราะงั้นเราต้องยอมโดนอัด อัดพี่ดีน้องเออ ต่อยดิ ต่อยเลย จ้วงไปสวยนั่นแหละ โอ้ยโดนจับแล้ว เรียบร้อยฮะ เอื้อ เอื้อ ไม่นะ เรียบร้อยครับผม เราโดนลำแสงสเปเชียลมาเล่นงานเข้าแล้ว ไม่นะ หืมสีม่วง อ้า โอ้บทสภาพ ไม่ไหว ไม่สามารถสู้มันได้มันจะใช้อุลตร้าสแลชแล้ว Ultraman ทำยังไงดี เฮ้ยแต่ว่า อะไรเอ่ยด้วยพลังแห่งพลาสมาสปาร์ค จงจุติเข้าที่ตัว Ultraman จงมอบพลังให้ Ultraman มาแล้วผมเรืองแสงโอ้โห ดูไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะ <laughs> เอาละฮะ ได้เวลาปีจ็อบ ปิ้ว มา Super Mega Special Ultimate of Land of Light มาฮะ จ้า โอ้โห ต้องงี้ดิไอ้น้อง สวย
カオスロイドの侵略から
ด้วยพลังแห่ง
ウルトラの国は守られた。
แสงโอ้โห อะไรก็อะไรก็หยุดไม่อยู่จริงๆครับผม
しかし、メギラス星人の計画はまだ終わっていない。
เอาจริงๆก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะด่านเนี่ย โอ้โหต่อให้เล่นดีแค่ไหนก็ได้แรงดีไปฮะน้อง โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Ultraman Fighting Evolution Rebirth อี พี ที่ สิบสอง นะครับผมการเล่นครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาเคลียร์ในสิ่งที่ยังไม่ได้เคลียร์มาก่อนนะครับผม โอเคและเหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน